สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันพฤหัสที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เมื่อวานนี้ราคาทองคำก็ยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในระดับที่สูงอยู่นะคะ สามารถทรงตัวแล้วก็เคลื่อนไหวอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ดอลลาร์นะคะ ขึ้นไปสูงสุดที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์ ซึ่งเป็นจุดสูงสุดนะคะของสัปดาห์นี้นะคะ แต่ก็ยังไม่สามารถผ่านขึ้นไปได้นะคะ มีแรงเทขายออกมาบ้างนะคะ ปิดตลาดปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า ดอลลาร์ เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสามศูนย์ ดอลลาร์ ส่วนราคาโลหะเงินปิดที่ สามสิบเอ็ดจุดสี่สี่ ดอลลาร์ เพิ่มขึ้นไป สิบ เซนต์ ทองคำก็ยังคงขาดประเด็น ปัจจัยบวกใหม่ๆเข้ามานะคะ ก็เลยทำให้ราคาทองคำยังคงไม่ได้ขยับไปไหนไกลนะคะ ประเด็นที่ตลาดให้ความสนใจ ก็คงเป็นเรื่องการเพิ่มเพดานหนี้ของรัฐบาลสหรัฐนะคะ ซึ่งล่าสุดทางฟิชเนี่ยก็ออกมาเตือนนะคะ ว่าอาจจะมีการปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือของสหรัฐนะคะ จากที่ปัจจุบันเนี่ยอยู่ระดับ Triple A นะคะ ถ้าเกิดนักการเมืองนะคะ สองพรรคเนี่ยยังคุยกันไม่รู้เรื่องนะคะ ไม่สามารถที่จะเจรจากันเรื่องการเพิ่มเพดานหนี้ได้สำเร็จนะคะ เหมือนเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นใน สอง ปีที่แล้วนะคะ ก็ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เราคงจำกันได้ดีนะคะว่า เอส แอนด์ พี เนี่ยเคยปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือของสหรัฐอเมริกาลงนะคะ สำหรับประเด็นเรื่องค่าเงินบาทนะคะ ที่แข็งค่าขึ้นอย่างรวดเร็วในวันสองวันนี้นะคะ ก็คงเป็นประเด็นที่ทำให้นักลงทุนในทองแท่งเราก็โกลด์ฟิวเจอร์ไม่ค่อยสบายใจนะคะ เห็นว่าราคาทองตลาดโลกปรับตัวขึ้นนะคะ แต่ทำไมราคาทองแท่งในประเทศแล้วก็ราคาโกลด์ฟิวเจอร์กลับปรับลดลงนะคะ เพราะว่าค่าเงินบาทถ้าเกิดแข็งค่าขึ้น สิบ สตางค์นะคะ จะทำให้ราคาทองแท่งในประเทศแล้วก็ราคาโกลด์ฟิวเจอร์เนี่ยลดลงไปถึง แปดสิบ บาทนะคะ เราก็เลยเห็นว่า ทั้งราคาทองแท่งแล้วก็โกลด์ฟิวเจอร์นะคะ ปรับลดลงนะคะ สวนทางกับราคาทอง ในตลาดโลกนะคะ ค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นนะคะ เป็นผลจาก เม็ดเงินนะคะ ที่ไหลเข้าในตลาดตราสารหนี้เราก็ตลาดหุ้นนะคะ อาจจะเห็นว่า มียอดนักลงทุนนะคะ ที่ จากต่างประเทศที่เข้ามาซื้อสุทธิในตลาดหุ้นลดน้อยลงนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ในช่วงนี้นะคะ เขาก็ไปลงทุนในตลาดตราสารหนี้จำนวนมากนะคะ ก็เลยทำให้ค่าเงินบาท แข็งค่าขึ้นประเด็นนี้แบงก์ชาติก็คงค่อนข้างจะเป็นห่วง เราก็อาจจะมีการ เข้าแทรกแซงก็เป็นไปได้นะคะ คืนนี้นะคะสำหรับสหรัฐอเมริกาเนี่ยต้องติดตามตัวเลขภาคอสังหาริมทรัพย์นะคะซึ่งจะประกาศสองตัวก็คือตัวเลขการอนุญาตก่อสร้างแล้วก็การเริ่มสร้างบ้านเดือนธันวาคมทั้งสองตัวนะคะมองว่าน่าจะออกมาในทิศทางที่เพิ่มขึ้นนะคะ เราก็จะมีการประกาศจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์นะคะมองว่าน่าจะ ลดลง สองพัน รายนะคะเหลือ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน รายนะคะ ถ้าตัวเลขนี้ออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดการไว้ราคาทองคำมีโอกาสที่จะ ปรับฐานลงนะคะส่วนในทางตรงข้ามถ้าเกิดออกมาแย่กว่าที่ตลาดคาดการไว้ราคาทองคำมีโอกาสที่จะขึ้นได้ต่อ นะคะเพราะว่าเขาก็จะมองว่าตลาดแรงงานของสหรัฐอเมริกา ยังคงค่อนข้างจะอ่อนแอนะคะ ทางเฟดเนี่ยยังจำเป็นที่จะต้องใช้มาตรการการเงินที่ผ่อนคลายต่อไปนะคะ แนวโน้มราคาทองคำนะคะคาดว่านะจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบทางด้านเทคนิคนะคะระหว่างแนวรับแนวต้าน หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์นะคะซึ่ง ผ่านตรง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ก็จะเห็นแนวต้านถัดไปที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์นะคะ ส่วนการ อ่อนตัวลงนะคะตรง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า ถึง หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ตรงนี้ก็น่าจะเป็นแนวรับสำคัญนะคะที่น่าจะรับได้นะคะ ส่วนราคาโลหะเงินนะคะคาดว่าน่าจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบระหว่าง สามสิบเอ็ด ดอลลาร์ถึง สามสิบเอ็ด ดอลลาร์ หกสิบ เซนต์นะคะซึ่ง ถ้าเกิดผ่าน สามสิบเอ็ด ดอลลาร์ หกสิบ เซนต์ขึ้นไปได้นะคะเทคนิคต้องบอกว่า ค่อนข้างจะสดใสมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นได้ต่อนะคะ สำหรับการลงทุนใน Gold Futures นะคะมองทิศทางราคาทองคำนะคะยังมีแนวโน้มที่จะปรับตัวขึ้นได้ต่อนะคะเป้าหมายต่อไปก็คือ หนึ่งพัน หกร้อยเก้าสิบ แล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์นะคะ ถ้าเกิดมีการปรับฐานลงนะคะยังแนะนำเหมือนเดิม เข้าไปเปิดสนะซื้อนะคะตรงจุด หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า ถึง หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์นะคะเราก็อีกแนวรับหนึ่งก็คือ หนึ่งพัน หกร้อยหกสิบ ดอลลาร์นะคะจุดปิดสนะตัดขาดทุนยังให้ไว้นะคะถ้าเกิดราคาทองคำลดลงต่ำกว่า หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะคะ ส่วน Silver Future นะคะ มองว่าถ้าเกิดราคาโลหะเงินมีการปรับฐานลงมาที่ สามสิบเอ็ด ดอลลาร์นะคะเข้าไปเปิดสนะซื้อได้นะคะเราก็มีจุดปิดสนะตัดขาดทุนที่ สามสิบ ดอลลาร์ แปดสิบ เซนต์ค่ะสำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ